มามาพ่อใหญ่แล้วแล้ว
เออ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเอาปลาทอดก่อน
โอ้
เป็นแต่แซ่บเลยนะแม่ใหญ่
ไปทอดปลามาบ่
กินน้ำเลยเด้อ
มามาย้ายหม่องน่ะมันแดด เจ้าก็เลยมาทอดปลาบ่
แม่น
โอ้พี่น้อง ปลาดุก โอ
เอายับ้ยับ โอ
โอ้มีปลาเข็งผมบ่พ่อใหญ่
้ ย อืม
โอ้กระปูอีก
แม่นแม่ใหญ่
โอ้ ยแม่พี่น้อง เอ้า โอ้ยแซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ย มาเด้
ดูพื้นเด้อ
อ เออหาหม่องนั่งพ่อใหญ่ มันแดดอยู่หั่นน่ะ
ยับมาแม่ใหญ่สิหลุดออกจากกล้อง
บ่เออ
กินยากกินซ่าเนาะแม่ใหญ่เนาะ
ห่วย มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนเด้อจ้า
สวัสดีครับ
กินข้าวกับแม่ใหญ่มักขออีกแล้วมื้อนี้
พ่อใหญ่หิวแล้วพ่อใหญ่
พ่อใหญ่ยันเล่าหิว แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยแซ่บๆคือเก่า น่ะ ผักขะยาเก็บมื้อเช้า อยู่สวนพ่อใหญ่ยัน
แซ่บ
หน่อไม้ก็มาแต่สวนพ่อใหญ่ยัน โอ้จังแม่นเจ้ามีเบิดซุอย่างเนาะพ่อใหญ่ เป็นคนรวยผู้หนึ่งเด้นี่
ปลูกไว้ให้ลูกให้หลานกินแม่ใหญ่
บ่พ่อใหญ่
อยากกินอันใดก็ปลูกอันนั้น
เป็นผู้จบคักเจ้าคิดฮอดลูกฮอดหลานเนาะ
คันบ่ปลูกก็บ่ได้กินเนาะ
แซ่บแซ่บ แซ่บบ่แกงหน่อไม้ข้อย
ไปขอเขาดูหลายเพิ่นก็สิเว้าแม่ใหญ่ ก็เลยปลูกไว้กินเอง เจ้าว่าบ่
เฮ้ย
เจ้าว่าคือข้อยเว้าอยู่บ่แม่ใหญ่
คืออยู่พ่อใหญ่เอ้ย
คือบ่จับตัวนี้ก่อนเนาะแม่ใหญ่
ปลาดุก แซ่บคักพี่น้อง เจ้าตึกมาบ่ โอ้หมานเนาะ หากินกับหมาน แกงหน่อไม้แซ่บๆ สดร้อนๆ
เฮ็ดกินแซ่บเนาะเจ้าแม่ใหญ่
สุดฝีมือ บ่ได้บักหอยพ่อใหญ่เอ้ย บ่ได้งมเอา
มันเด้อบ่เข็ง
บ่ เห็ดผู้ใหญ่บ้านดอนบ้านห้างอ่อนคักเนาะ แซ่บคัก โอ้ ปูใหญ่คัก
เดี๋ยวเราไปหาเก็บมาแต่ทางใด
แล้วปลูก
บ่
อืม อืม
อืมเดี๋ยวผม
กรอบคัก ผักปูทอด อืม อืม เอ๊ะ โอ้ ปักมือ
หืม
อืม เพิ่นเอารถไปเกี่ยวข้าวอะ
ตอนนี้ออกไปเกี่ยวข้าวแล้ว
อืม อืม อืม
แซ่บนะแม่ใหญ่
อืม ว่ากำลังสิว่ากินบ่ปากบ่ติง
อืมแซ่บ
แซ่บก็กินพ่อใหญ่ แนวหน่อไม้บ่อึดดอก
อืม เบิดดอกสวนข่อยตะโลด
หมากหุ่งก็มีข้อยเห็นอยู่
อืม อืม
จิหล่อก็หลายหลาย เกี่ยวข้าวแล้วแล้วข้อยขอไป อั่น กวยบักหอยนาเจ้าแหน่เด้อพ่อใหญ่
ขวย
อืม ขัวบักหอย
มันสร้างว่าครับ
ข้อยไปเก็บผักคะแนงนาเจ้า ข้อยเห็นอั่นมันกำลังไหลลง
ไปโหลดแม่ใหญ่ เอามาแบ่งข่อยนำแหน่เด้อ
แซ่บคักกะปู ขุดกะปูพร้อมพ่อใหญ่
เอามาพอได้กินเด้อบ่แม่นเอาไปขาย
ไว้ให้อีน้อย แซ่บคัก
มีแต่น้ำ เพิ่นสิออกไปเกี่ยวข้าวแล้วซ่อมรถเกี่ยวข้าวแล้ว
เสียงรถเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้อง เพิ่นลองเครื่องค่ะ กะปูกับมันครับ โอ้ย อืม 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 แบบ อืม อืม อืม
เฮ็ดพุ่นน่ะแม่ใหญ่
อืมอ่อนเนาะ อ่อนๆดอกใหญ่ค่ะอ่อน มื้อแลงข้อยสิซุบใส่บักถั่ว
กินนำแหน่เด้อ
เจ้าเฮ็ดกินเองบ่เป็นบ่ คือบ่เอาเมียซะ มื้อใดก็มากินข้าวแต่นำข้อย
มันบ่ทันอยากได้ เอามาแล้วมันยุ่งๆยากๆแม่ใหญ่ เมียนั่น
คือว่าพ่อใหญ่ <laughs>
สิได้ไปหั้นไปนี่ก็บ่ได้ไป
อื
ได้ไปอยู่ลอยไป
ม อืมบ่ ลอยอยู่ ตอนใดวะ
เอาเมียได้เมียคืออยู่ได้แม่ยัง
เป็นหยังล่ะพ่อใหญ่
หือ
เป็นหยังพ่อใหญ่
อย่ามันเป็นแม่สิแม่ยัง
บ่ขนาดนั้นดอก
ไปเบิดแต่กว่าแม่อีกแม่ใหญ่ เจ้าว่าบ่ อีนายอันเอา โอ้บ่แม่นแม่ใหญ่มันอิน อิ่มเลยเด้แม่ใหญ่
ว่า
ซดเอาซดเอา
กินเป็นหมู่ดีกว่า
หิวข้าวแฮง
หิวคือกัน ออกมาจากสวนยาง
เจ้าก็ไปกรีดยางคือกันบ่
บ่ไปบ่ไป
หลายๆบ่
ไปหยอดน้ำกรดพ่อใหญ่
บ่
หลายๆอยู่แล้ว น้ำเลี้ยงมัน <laughs> ว่า
อิ่มแล้วไหมเนี่ย
อิ่มปลาข่อยแล้วบ่ สิเมือแล้วบ่บัดนี้ โอ้ อิ่มแล้วเมือแล้วเนาะเจ้า เมือโลด ข่อยกินดอก
เนาะ ข่อยฟ้าวไปหยอดน้ำกรด
ไป
ฝนสิตกแล้ว ครึ้มมาละ
คืออยู่
ขอบใจหลายๆเด้อ แซ่บคัก แซ่บคัก
ไปก่อนจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อ